Ballboko สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มา ทำเรื่องนะครับ จะมาต่อใบอนุญาต ขายเหล้าขายบุหรี่ที่ร้านค้าของผมนะครับ แต่ว่าหมดอายุนะครับก็คือ ปีที่แล้วจะหมดอายุวันที่ 31 ธันวานะครับ วันนี้วันที่ 7 มกรานะครับ หมดอายุไป 7 วันนะครับ ถ้าหมดอายุเราจะต่อไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำเรื่องขออนุญาตในการขายเหล้าขายบุหรี่ใหม่เท่านั้นนะครับ เรื่องที่จะมาแจ้งวันนี้ก็คืออยากจะฝากเตือนถึงร้านค้านะครับ ใครที่เปิดร้านค้าอยู่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาฝากแจ้งมานะครับว่า ถ้าใครปล่อยให้ใบอนุญาตหมดอายุแบบนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปีนี้เขาจะทำการจับจริงนะครับ จับจริงปรับจริงนะครับ เขาจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจนะครับว่าร้านไหนปล่อยให้ใบอนุญาตขายเหล้าขายบุหรี่หมดอายุนะครับ เพราะว่าเมื่อใบอนุญาตของเราหมดอายุปุ๊บ เราจะมีความผิดก็คือขายเหล้าขายบุหรี่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ และจะมีค่าปรับประมาณ 5,000 บาทเลยนะครับ ใครที่ไม่แน่ใจว่าใบอนุญาตของตัวเองหมดวันไหนก็ลองไปเปิดลองไปอ่านดูสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหานะครับที่เจ้าหน้าที่ได้ฝากแจ้งมาก็คือ เมื่อเราปล่อยให้ใบอนุญาตหมดอายุเราจะต้องมาที่สรรพสามิตเท่านั้นนะครับ ก็คือมาขอทำเรื่องขออนุญาตใหม่นะครับ แล้วมันเกิดปัญหามันจะมีคนมาที่สรรพสามิตตรงนี้จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยเกรงว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของโควิดด้วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยว่าไม่อยากให้มาตรงนี้กันเยอะนะครับ ก็เลยฝากว่าเขาจะจับจริงจะปรับจริงนะครับ เพราะว่าตามกฎหมายแล้ว ใบอนุญาตเราสามารถต่อก่อนหมดอายุได้ 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับ โดยเราสามารถไปต่อที่ธนาคารกรุงไทย หรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้นะครับ โดยสแกนบาร์โค้ดและ QR Code ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะต่อผ่านแอปพลิเคชัน Excise Smart Service นะครับ หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ก็คือ www.excise.go.th ก็ได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากมานะครับว่าอย่าปล่อยให้ใบอนุญาตของเราหมดอายุนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เอาตรงๆก็คือแทบจะไม่ได้มีการปรับการจับอะไรกันจริงจังนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กลับไปดูใบอนุญาตของตัวเองนิดนึงนะครับ สุดท้ายถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามให้ Ballboko ด้วยนะครับ สวัสดีครับ